สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีไหนช่วงสัปดาห์นี้ปังการเงินขึ้นสภาพคล่องดีมากๆแต่ว่ามันมาติดเรื่องความรักนิดหนึ่งนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนหรือท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ อาจจะเรียกว่าแทงสวนเลยก็ได้ผมมั่นใจว่าไอการทายผมปังพฤษภเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะเขาทายแย่แน่ๆแต่คราวนี้ที่ผมทายพฤษภปังอ่ะเพราะว่าถ้ามองตามปกติเนี่ยพระเสาร์ดาวเห็นโทษทุกเนี่ยยังเล็งท่านอยู่นะฮะแล้วกว่าจะย้ายออกนู้นปลายปีเนี่ยนะฮะแต่คราวนี้ปั๊บเนี่ยผมมองเป็นองค์รวมฮะแล้วเมื่อจะจับจ้องหรือดูจริงๆปั๊บเนี่ยถ้านับกันเฉพาะสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์เนี่ยได้ทำการเดินเข้าในส่วนของเรือนกดุมภะนั่นคือเรือนการเงินนะทำให้ท่านมีแนวคิดที่จะริเริ่มใหม่หางานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆพอถึงตอนนี้ปั๊บสภาพคล่องท่านเรียกว่าดูคล่องตัวขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวรวมถึงพฤหัสยังตีโกนหน้าเข้าลัคนาท่านให้ความช่วยเหลือท่านอยู่เหตุนี้ครับผมถึงเรียกว่าหยิบเอาในส่วนของพฤษภอ่ะมาทายปังเพราะว่าสัปดาห์นี้มันปังจริงๆแต่ดูองค์รวมแล้วยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคราวนี้ปั๊บยังได้วาสนาจากพฤหัสเนี่ยเข้ามาในส่วนของ6กันยาเนี่ยเอาฟังเลย6กันยาเนี่ยพฤหัสจะเดินหนีจากตำแหน่งของท่านคือเดินหนีจากจุดที่มันดีช่วยเหลือท่านนะครับอาจจะมีเกณฑ์ย้ายงานอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรืออยากจะเปลี่ยนนะฮะให้รีบเปลี่ยนซัดตอนนี้เลยให้รีบเปลี่ยนก่อน6กันยาให้ได้ถ้าเลย6กันยาก็ไม่ต้องแล้วดูดีๆเหมือนจะดีนะฮะดูดีๆอาจจะมีเกณฑ์ที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างแต่คราวนี้สิ่งนี้ต้องระมัดระวังนั่นคือเรื่องของความรักนะฮะเพราะว่าการที่พระเสาร์อ่ะมาทับในภพปัตตนิหรือเล็กหรือเล่งนั่นแหละปัตตนิแปลว่าความรัก เจ้าเรือนปัตตนิของท่านเป็นพระอังคารเดิมแปลว่าคู่ชังพระเสาร์กับพระอังคารก็เรียกคู่ชังกันสิ่งที่รบกวนจิตใจท่านนะเขาเรียกว่ามันเป็นความรักต่างหากไอ้การงานการเงินไม่เท่าไหร่หรอกนะไหนๆก็ไหนๆแล้วทายให้สบายใจเลยแล้วกันว่าปัญหาความรักท่านจะลงตัวรู้เรื่องไงอีกแค่ไม่กี่เดือนนั่นคือหลังจาก1 ธันวาไปเพราะพระเสาร์ย้ายหนีจากปัตตานีแล้วฉะนั้นปั๊บจังหวะนี้ถ้ายังรักกันอยู่ประคับประคองให้รอดสำหรับคนมีคู่แล้วถ้าท่านใดโสดก็โสดต่อไปเลยครับผมรอปีหน้าค่อยว่ากันใหม่